ลองดูลองดูอ่ะ รุ่นเด้อพี่น้องค่ะรุ่นไปนำกัน
แล้ว ระวังจะเป็น
ศูนย์เพราะว่า
ระวังจะเป็นเลขหก
มันไม่เอียงเหมือนเก้า
เอาระวังระวังระวัง
แต่ถ้า 10เนี่ยอยู่ใน
อาจจะพลิกไปเลขหกก็ได้ใครจะไปรู้
อะไรนะ
ถ้าเป็น10เนี่ยอยู่ในแผงเหลือเยอะเลย
เออรีบไปเหมาเลยผม
FC
รีบไปเหมา
มือจะใส่มือจะใส่เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องล็อกคอตีเข่าตะมนนะครับ
เดี๋ยวล็อกหัว อันนี้ก่อน
ศูนย์อ่ะ
ไม่ใช่เก้า
ศูนย์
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 เป็นศูนย์
910
ลุ้นลุ้นลุ้นเพราะน้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปพี่มนต์
กดใครเนี่ย
ศูนย์หรือเก้า
ใกล้แล้ว
มีตัวที่สี่
ศูนย์ไหม
ศูนย์ศูนย์ชัวร์
ศูนย์ชัวร์ไหม
ชัวร์
โอ้
ชัวร์ชัวร์ตอน
ไม่มีตัวอื่นแล้วครับศูนย์แล้ว ถ้าแปดโผล่แล้วนี่ตอนนี้ศูนย์แน่นอน
ลุ้น
เพราะถ้าแปดข้างบนเขาจะเล็กข้างล่างล่างใหญ่ล่างใหญ่
นะคะ910
นะเป็น910นะครับ
อย่าฝ้าไปใส่เด้อพี่น้อง
ไปเลยตะมน
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
910
ล็อกคอลุงมนเลยล็อกคอเลยล็อกคอเลยห้ามไปไหน
จับลุงมนล็อกคอตีเข่าครับ
เลขหก
910แน่นอนนี่ครับ
อะไรก็
910แน่นอน
ได้นะคะ
ใช่เลขแปด
เอาไว้เสียง
ก่อนดูก่อน
เป็นเลข
ผมเอาศูนย์หรือเก้า
เตรียมโดนให้
ศูนย์นั่น
ศูนย์
ดูกล้องลุงมนเนี่ยชัวร์สุดแล้วศูนย์แน่นอน
โอเค
ใช่ไหม
ลุงมนลุงมน
ถ้าใครไม่เชื่อเอามาเลย2,000
เอ้า
ศูนย์แน่นอน
เป็นกำลังใจให้ยายจำลอง
กล้อง มันชัดแจ๋วเลย
มันเลยทุกคน
กดให้แล้วนะครับ
จัดเต็มนะคะจัดเต็ม
มาดูกันครับ 910 นะครับ คุณนิพนธ์ไม่ได้ 919 นะครับ 910 นะครับ ออกมาเต็มๆแล้วนะครับ
เต็มแล้วทุกคนไม่มีแบบว่าเป็น
ของไอ้รอ10ไง
เก้าอะไรไม่มีแล้วนะคะ
นี่นะครับ910นะครับ
910แล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
นะครับนี่นะครับ 910 ชัวร์ครับผม
ชัวร์
ไปแล้วครับตามตะมนแล้วล็อกคอที่เข่าตะมน
อ่าน บอกฝ้าไปหาเลยด้วยค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ คุณทองหล่อ
เหลือเยอะเลยครับ
เอาไปเลย
9103
ลุงมนบอกว่ายังมีหลายใบนะคะ910ยังเหลืออยู่
2 3 5
ชัดเจนแล้วนะครับผม
3
ชัดเจนนะ
ครับตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
ว่ายังไงคนไทยก็ขอในเด้อจากใบสองใบเด้อ
4 1 4 2 4 5 4 6นะครับผมคุณหลวงวี เอารวยๆนะครับผมตัวไหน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 
ก็น่าจะหมดแล้ว
เป็น016ก็ได้910ก็ได้นะคะเนี่ยชัดเจนแล้วเนาะ
อ้าวมา
910
ไปครับ
นะครับชัดเจนนะครับชัดเจน
ขอบพระไทยนะครับเสด็จแม่โสระพีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บัดนี้
ที่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับ ขอบพระทัยครับ
ขอพระไทยนะครับ
ให้ลูกหลานไปเฮงๆรวยๆโชคช่วยบุญหนุนส่งนะครับ นี่นะครับ
ให้ดูเลขทะเบียนอีกทีหนึ่ง
ครับ
3/2567นะคะ ขนาด 0.58 เมตรนะคะ
นะครับ
จำนวนหนึ่งท่อนเนาะ
นี่ครับก็มี
นี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ดู
เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
หาซื้อไม่ได้เลยเลขนี้มันอั้นเนาะ
ครับ
นี่นะคะเป็นเลขดัง
นี่เจ้า
ไปพี่มนต์
910นะครับ910 นะครับ
เดี๋ยว มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ
ไปพี่มนต์
ถ่ายรูปนี่ไปให้พี่สมเกียรติด้วย
อยู่ข้างๆนี่ค่ะ
เอ็มเดอร์ถ่ายภาพนิ่งไปให้ พี่
จะกลับแล้วอยู่ไหน
โอเค
อ่ะ
เอาไฟแช็กพี่ ชัดเจนแล้วนะครับผม
ชัดเจน
เฮงๆมันหมานกัน
ไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าวันนี้อยู่ๆก็หยิบ
เหรอ
ไฟแช็กใส่กระเป๋ามาเฉยเลย
ผมก็ไม่ได้ดูบุหรี่แต่ผมก็
เออ เอาสิขอบพระทัยครับ เสร็จแม่สวัสดีนะครับ ก็ FC ท่านก็เห็นแล้วนะครับ910นะครับ
เห็นกันหมดแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับลุงมนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ โอเคนะครับโชคดีและสวัสดีครับ
79 นาทีนะครับ ก็ของผมก็ไลฟ์ไปยาวๆได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สร้างรายได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดินมากับพี่มนต์แล้วนะครับลุงมนต์สายเฮงเฮงเฮง
ต้องสายเฮงจุด
สายเฮงจุด
สายเฮงจุด
เดี๋ยวตามไปเอาลอตเตอรี่กับพี่มนต์
ได้หวยที่ เป็นหวยที่อยู่ในสเปคเลยนะครับ ถ้าเป็น เห็นศูนย์แล้วลุงมนคิดว่า ไม่หนึ่งก็ห้าแต่ลุงมนเนี่ยคิดฝักใฝ่เป็นในทางห้ามากกว่า
นี่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เอาติดๆไม่ได้นะครับ เจอแผงลอตเตอรี่ตรงไหนก็รีบไปหานะครับ รีบไปหากันนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ล็อกคอพี่มนต์มาแล้วนะครับ
ล็อกไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ให้อ่านไลน์ด้วย
ไม่ให้อ่านนะครับ ไม่ให้อ่านนะครับ ไม่ได้ใจดำนะครับ เดี๋ยวขอไปเอาก่อนนะครับ <laughs> ก็วันนี้คิดถือว่าโชคดีนะครับ ผมอยู่ๆก็ขับ มาเป็นกำลังใจให้แม่จำลองนะครับ แล้วก็ได้ตามพี่มนต์มานะครับแต่กลับไปแล้วเมื่อกี้สายบุญเรียก ไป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 ตกใจเขาไปไหนนึกว่ามีอะไร นะครับมาข้างหลังเป็นแถวนะครับ
อยู่กับลุงนี่แหละครับ ไว้กับลุงนี่ครับ เพราะว่ามันส่งไม่ทันแล้ว
ครับ เดี๋ยวก็ตามพี่มนต์ไปเลยนะครับ ถึงรถเลยครับผม
เดี๋ยวลุงเก็บไว้นะครับ ถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวลุงจะขึ้นเงินแล้วโอนไปให้ครับ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีก19 กิโล
ทำไมมันเมื่อยจังอ่ะ
เอาเดินขึ้นเขาอ่ะ
โอ้ ว่าเขาฉลาดเขาขึ้นไปนู่นกัน
อ้าว แม่ เราว่าเราไวนี่เขารัดยิ่งกว่าเราอีก หอบครับตอนนี้หอบครับ <laughs> เดินขึ้นเขาหอบครับ ก็เดี๋ยวขอติดปลายนวมไว้สัก2 ใบนะครับ กับพี่มนต์นะครับ เอาเลขนี่นะครับ
ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องลอตเตอรี่ไว้ใจผม
<laughs> โอ้ยหอบจริง เดินเดิน เดินขึ้นเขา
โอ้โห
โอ้
คิดว่ามันจะ เมื่อยขนาดนี้
ต้องหายใจทางปากกันนะครับ หายใจจมูกไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้ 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 เสียงพี่เสียงพี่อ้อนะครับเสียงพี่อ้อนะครับ ไม่ใช่เสียงมนต์เด้อ
ครับ เสียงผมหายใจแต่เสียงโอโอโอนะพี่มนต์นะครับ สวัสดีครับปู่ครับ ปู่ครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต ปู่พญานาคา พระพุทธ ผู้ทันใจ ครับครับ ไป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 รถกันไปรถกัน โอ้หอบจริงครับ ไม่หอบเลย <laughs> หอบจริงครับ เหมือนจะหมดแรง
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ ขอ มาตาม กับพี่มนต์ กันนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห จุกหลังเลยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะ พี่มนต์จะมีเลขอะไรให้ วาง มีอะไร10มั่ง มีอะไร10มั่ง โอ้โหเอาละครับ มีอยู่3ชุดนะครับ FC ครับ ผมจะเอาเลขไหนดีครับ
เมื่อยเมื่อย
นี่นะครับ310 410 FC ช่วยหน่อยครับ ให้ผมเอาเลขไหนดีครับ310หรือ410ดีครับ มีอยู่3ชุดครับผม อ้อจำร้อยเดินทาง
เอาเมื่อยจัง
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ FC ครับเอาเลขไหนดีครับ410 310 9310มีไหมครับ FC ครับ410นะครับผม410คุณ สิการนะครับ
มายังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
410สิริกรนะครับคุณสิริกร410 410โอเคนะครับผมเอา410นะครับ ลุงมน410หนึ่งชุดนะครับ แต่เดี๋ยวดูกันนะครับถ้าใครจะแบ่งจะสลับเลขกัน ก็เอานะครับ เอาบอ10ครับผมจากไต้หวันสู้ๆครับเอา410ผมเอามาแล้วนะครับ แต่ก็เป็นความแบบ พอเพียงนะครับเผื่อ ท่านใดเขาอยากจะแบ่งครึ่งก็จะแบ่งให้นะครับผม จะมีมาไหมอ่ะ พี่เอ็มเอาเปล่า พี่เอ็มเด้อ ก็เดี๋ยวค่อยไปจ่ายไงมีเลขอยู่สองชุด มีอยู่2ชุด อ่ะ พี่เอ็ม เราสลับกันคนละ2ใบไหม โอเคนะ โอเคครับผม ก็ สลับกับพี่เอ็มเดอร์นะครับคนละ2ใบ
นี่ไง
ไม่เอาจะเลขนี้
เอาพอกันนั้นเหรอ โอเค
เอาแกะให้หน่อยแกะสลับให้ด้วย ผมชอบข้างหน้า059
ก็ยังไม่หายเมื่อยเลยเนี่ย
หอบจริงๆนะครับมันพูดเลย ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อ้อเต็มร้อยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ้อเต็มร้อยเหรอ?